มาชมวิดีโอกันสั้นๆนะฮะผมมาพักกับห้อง เรียกว่าเป็นห้องครอบครัวเป็น Family Suite นะฮะ อยู่ที่ห้อง 1709 นะครับ สั้นๆนะฮะ ไม่ได้ทำห้องพักแล้วเพราะจะเช็คเอาท์แล้วนะครับ 10 โมงแล้วนะครับ ห้องพักเนี่ยจัดการค่อนข้างดีเลยนะครับ คือ เข้ามาแล้วเนี่ยประตูเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่ทางขวามือเป็นบานเลื่อนนะฮะ นี่ครับแล้วก็ใส่ soft closing เนาะมีตัวหยุดนะกันกระแทกนะครับ พอปิดกลับเข้ามานะฮะ ก็มีตัวกระแทกเนี่ยเป็น soft closing ก็เก็บเข้ามานะฮะเข้ามาแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ส่วนที่เป็นส่วนแห้งเลยด้านหน้านะฮะก็คืออยู่ทางด้านซ้ายเป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็ติดตรงบานเปิดเท่านั้นเองนะถ้าบานเปิดเนี่ยมันไม่มี อาจจะ save ลงไปได้อีกคู่หนึ่งนะเป็นตู้เสื้อผ้านะ แล้วก็เขาเสียพื้นที่ตู้เสื้อผ้าหน่อยคือครึ่งตู้เย็นนะครับเข้าตู้เย็นมาระบายตัวแผงคอยร้อนตู้เย็นด้านใน condensing ของตู้เย็นนี่ นะมินิบาร์นะครับตัวนี้เป็นมินิบาร์ เนี่ยตัวล่างเป็นตู้เย็นนะฮะซึ่งมันดีมากเลยนะ คือเอาตัวคอยร้อนของตู้เย็นเนี่ยไประบายความร้อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าซึ่งก็ทำให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันแห้ง เนี่ยตรงเนี้ยมันมีไออุ่นออกมานะ ตรงเนี้ยก็ทำให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันแห้ง แล้วก็ผ้าเพื่อที่แขวนเนี่ยก็จะแห้งนะซึ่งมันก็ดีมากเลยนะครับอันนี้ผมเป็น detail ที่ผมชอบ มากๆนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาใช้การเซาะไม้เนาะก็ทำให้พวก detail พวกเหล็กเหลือกหายไปนะ ลดการดูแลอันนี้ก็เป็น detail ที่ชอบเหมือนกัน นี่ตู้เย็นเป็นตู้เย็นแบบแคบนะ วางขวดด้านแนวนอนนะครับ ก็ปิดอันนี้ก็เห็นในจีนบ่อยๆนะฮะข้างบนเป็นตู้เซฟ นะก็ขายใส่รหัสข้างบนเป็นมินิบาร์2ชั้นเขาใช้หินเทียมนะอันนี้ ผมว่าเขามี cost นะเพราะว่าหินเทียมหมดเลยตั้งแต่ top โต๊ะทำงานนะครับ top โต๊ะใน sink ล้างหน้า นะครับแล้วก็ top โต๊ะตรงมินิบาร์3ชิ้นนี้นะครับเป็น built-in หมดเลยส่วนตู้บนที่เขา fix ไว้เพราะว่าไม่ต้องเก็บอะไรนะเดี๋ยวของหายเดี๋ยวลืมของเปล่าๆนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นตู้ที่เป็นบิวหนึ่งชิ้น นะครับเป็นไม้ทำสีซึ่งทำจากโรงงานมาติดตั้งได้เลยเนาะ ตัวปลั๊กนี่ผมก็โอเคนะ มีที่ห้อยม้วนสาย นะครับแล้วก็โต๊ะทำงานนะมีสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดนะแล้วก็ปลั๊กสวิตช์ นะเป็นปลั๊กสามตาแบบเป็น universal นะฮะแล้วก็เป็น USB นะครับอันนี้ก็ดี ทิชชู่ชิ้นหนึ่งนะฮะคราวนี้มาห้องนอนก็เป็นเตียงแบบ king size นะแล้วกั้นผนังครึ่งหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย เป็นห้องเด็กนะครับก็คือลูกก็เล่นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เป็นห้องเด็กนะฮะก็ดี ไฟก็จะเป็นแบบ Night Life นะฮะ นะมันก็หลายซีนอยู่เหมือนกันก็กดมันจะมีชื่อบอกนะแต่ละตัว นะครับ นะ มีไฟเป็นไฟตอนกลางคืนไว้ดอนส่องเท้าเห็นไหมเอาไว้เดิน ที่เท้า นะครับก็ดี ทำให้ งานมัน เรียบร้อยนะครับ เก็บงานดี วิวพอดีด้านผมไม่ได้เลือกฝั่ง sea view นะฝั่งเป็นฝั่ง city view นะก็จะเห็นเมืองเห็นชลบุรีเห็นศรีราชา นะเห็น Terminal 21 เห็นเครื่องบิน นะครับมีพัดลมนะเอาไว้เปิดอากาศ ตัวนี้บานมีเนียมที่ออกไปที่วิวก็ดีนะฮะ บานที่มันโปร่งตัวใหญ่เนาะ เป็นลักษณะเป็นการ ล็อกขึ้นลงนะฮะ กดขึ้นกดลงนะกดล็อกขึ้นลงแล้วก็กดปลดล็อกอันล่างนะเปิดออกไป นะฮะ ก็ แล้วก็มีตัวล็อกที่เป็นไขมือตัวบนนี้เป็นไขมือ นะครับเกี่ยวไม่ค่อยโดนนะฮะ ที่ผมชอบก็คือมีพัดลมด้านบนนะครับเปิดรับอากาศนะ แล้วก็มีฝางซ่อนข้างในเป็นม่านมุงเป็นมุ้งลวด เปิดอวกาศได้แล้วก็เอาอากาศเข้ามาเป็นมุ้งลวดกันยุงได้จริงๆชั้น17แล้วก็ยุงก็คงไม่ค่อยมีแล้วนะ ครับ ข้างนอกก็เป็นสแตนเลสหมดนะฮะเราแขวนผ้าพับได้นะจับตั้งขึ้นมานี่ก็ดี อยู่ยาวๆได้อยู่เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยอยู่ได้เลยนะครับ ก็ห้องก็มาพักผ่อนนอน ได้ ปลั๊กสวิตช์ตัวนี้ไม่ได้เป็นดึงสายนะเป็นแค่ก้านแบบโยกไปมานะอ่านหนังสือซึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ ใช้แค่นี้ก็นอนอ่านหนังสือได้แล้วนะไม่รบกวนคนข้างๆนะครับ ใช้เป็นโทนสีขาวส่วนตัวไวเปอร์ด้านหน้าก็ทำเป็น paint ทิวทัศน์ของ พัทยานะอ่าวพัทยานะครับแล้วก็ทำเป็นแบบใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกนะทำให้มันเลือนให้เป็นเหมือนกับ paint ซึ่งก็ทำก็เก๋ๆดีนะก็ทำเรียบร้อยเพดานก็ทำเป็นสีท้องฟ้าเป็นท้องฟ้า นะครับ นะ มีงานระบบหมดเลยนะฮะตัวสปริงเกอร์เป็นสปริงเกอร์แบบ ป้ายแบบปาดขึ้นด้านบนนะเป็น upright นะเป็นตัวแบบแท่งสีขาวซึ่งไปทาสีโดนไม่ได้นะเดี๋ยวมันเสีย ตัวจับสัญญาณเตือน ionize นะฮะแล้วก็ตัว smoke detector นะครับ หลอดก็เป็นหลอด LED หมดนะ พัดลมรางก็จะเป็นรางแบบซ่อน2รางม่านทึบม่านโปร่งนะครับแล้วก็ลากมาเต็มผืนนะมีม่านโปร่งตัวหลังเป็นรางเดียวนะส่วนม่านทึบเนี่ย ต้องเกยกันนะเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานคือทึบแบบทึบสนิทนะฮะไม่เห็นแสงเดือนแห่งแสงตะวันเลยเมื่อเช้าก็ตื่นกันสายเลย นะครับ ก็คงได้เป็นทั้งหมด ของห้องที่ให้ดูนะฮะง่ายๆเบาๆสบายๆโอ้กินไปเวลาไป5 นาทีครึ่งนะครับ ห้องน้ำมี detail อะไรน่าสนใจอ๋อห้องน้ำตัวฝา drainage ข้างในน่าสนใจนะฮะจะเป็นฝาแบบเรียบนะยกขึ้นมาได้เลย เปิดให้ดูก็ได้นะนิดนึง ไหนๆแล้ว นะอ่ะ เป็น drainage แบบ ยกขึ้นได้เลยดูแลง่ายนี่ นะครับก็ดูแลง่ายดีนะฮะ นะครับ อ๋อ ตัวอ่างอาบน้ำเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นเติมนะ แบบเติม2อันเติมสับกันก็ได้เพราะว่าทั้ง shower gel กับ conditioner shampoo ก็อันเดียวกันนะใช้อันเดียวกันเลยได้เลย ก็ตัวที่ไขน้ำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมีที่จับ universal อันหนึ่งนะอยู่ตรงกลางอันนี้ก็ดีผมรู้สึกว่าดีเพราะว่าอาบน้ำลูกนะลูกเล็กนะ2 ขวบนะครับต้องลุกขึ้นเดินขึ้นลงเนี่ยก็ใช้ตัวนี้พยุงตัวขึ้นมาเพราะผมต้องนั่งเขาไม่มีเก้าอี้สังเกตดูนะครับเพราะที่มันจำกัดนะไม่มีเก้าอี้ ห้องน้ำไม่ใหญ่นะครับห้องน้ำไม่ใหญ่แต่ทำห้องยืนอาบได้ใหญ่ นะแต่ว่าเขาใส่เก้าอี้ไม่ได้เขาก็เลยต้อง สลับก๊อกมาอยู่ด้านข้าง แล้วก็มีราวจับอันหนึ่งเอาไว้เรานั่งกับพื้นหรือพยุงตัวขึ้นมาได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ฉลาด นะครับพอห้องน้ำไม่ใหญ่ก็ได้ตัวห้อง ตัวยืนตัวซิงค์แล้วก็ชักโครกเนี่ยอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเค รกๆหน่อยนะ รกๆหน่อยนะครับน่าจะพอได้ความรู้ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็สวิตช์ แอร์พัดลมนะอยู่ตรงนี้นะครับปรับอุณหภูมิแอร์นะพัดลมอย่างที่ว่าเนาะ นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้เป็นประโยชน์อะไรกันบ้างตามสมควรนะครับ โอเคครับผม <laughs> ไปกันแล้วครับบ๊ายบาย